รำคาญอ่ะแม่งพวกมันชนะตลอดเลย ได้คะแนนเยอะตลอดเลย จะสู้แบบนี้ก็ไม่ได้ พวกมันเก่งแถมยังสามัคคีกันอีก ไม่รู้จะทำไง รู้แล้ว
ทั้งคู่ได้สร้างอุบายโดยการแกล้งทำเป็นทะเลาะกัน เพื่อหลอกล่อและสร้างความแตกแยกให้กับอีกฝ่าย
ของยังไม่ได้กินข้าวเลย
จริงแสบคอมาก
อืม อืมอืม
อะไร
อะไร ทำไมมันอยู่คนเดียววะ ยินอยู่กับ
เห็น
ซวยปะ
เห็นอยู่กับเสื้อบ้าตลอด ไหนไหนลองเรียกมันดิ
อืม
ซันว่า มานั่งนี่สิ
มีอะไรหรือเปล่า
ซันว่าเป็นอะไรเหรอ เห็นเดี๋ยวนี้อยู่คนเดียว มีอะไรมาบอกเราได้นะ
คือ เรื่องเป็นอย่างนี้อ่ะ ไม่ไอ้บ้านเนี่ยนึกว่าคือไม่ได้ตกไอ้สัตว์เหมือนที่หมายเลยไม่ได้ตกจริงกูไม่ได้ตกไอ้ดูนั่นก็กูไม่ได้ตกกูไม่ได้ในเกมยุติกูก็กูก็คือในมึงว่ากูหาทางไม่เจอเออนี่เวลาลงมานอกกูกดที่ไม่ทันที่บ้านมันกูหาทางไม่เจอโอ้หรือว่ากูนั่งกินมันกูอะไรกูนั่งกินกูไอ้กูไม่ไปหรอกไอ้กูไอ้กูไอ้กู
และดูเหมือนแผนการนี้จะใช้ได้ผล เพราะทั้งสามคนนั้นเชื่อใจและเห็นใจอย่างไม่มีข้อสงสัย
ซันวาเรียกเรามีอะไรเหรอ
เราก็ไม่ได้อยากจะทำให้แตกแยกหรอกนะ เราเห็นพวกเธอสามคนน่ะอยู่กันแบบสามัคคีมาตลอด เราก็นึกว่าความสัมพันธ์มันดี แต่เราไม่คิดเลยว่าซาฟารีนาจะทำอย่างนี้กับเธออะ เราเห็นตอนซาฟารีนากับบีอานาอยู่กับเราอ่ะเขานินทาเธอตลอดเลยนะ บอกว่าเธอเนี่ยเป็นตัวถ่วงบ้างอะไรบ้าง
จริงเหรอ
อืม เราอ่ะไม่อยากให้เราฮานีโดนนินทาลับหลังอย่างนี้ ไม่อยากให้เราให้ให้เราฮานีอยู่ไม่รู้เรื่องอะไร เราก็เลยมาบอก
ฮ่าเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้นะ
อืม
รอบเห็นคุยกับซันวานามีเรื่องอะไรเปล่า
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวนี้เป็นไรหัดมีความรักกับเพื่อน ว่ามีเรื่องอะไรเปล่าทำไมเรามีดูหงุดหงิดจัง
เอ้ยเราก็ไม่อยากจะพูดถึงเพื่อนไม่ดีหรอกนะ แต่ถ้าซาฟารีนามาถามเรา จะเล่าก็ได้ ตอนนี้อ่ะเพิ่งมาคุยกับเราเมื่อกี้ก็ไม่อยากเป็นเพื่อนกับพวกเธอแล้วอ่ะเห็นบอกว่าอยู่กับซาฟารีนาอยู่กับเรนาแล้วอึดอัดเรนาก็เคยพูดอย่างนั้นนะว่าอยู่กับกลุ่มนี้แล้วอึดอัดเราถึงสามัคคีกันเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้
ไม่คิดเลยว่าเป็นคนแบบนี้
ก็ไม่คิดเหมือนกัน อ้าวอีกสองคนไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวนี้เป็นอะไรกันไปหมด เรียกให้มาทำงานก็ไม่ทำ พอจะทำนี่ดูทำหน้าหงุดหงิดอะไรไม่รู้
เอ้า แต่อย่าว่าเรางุ้นงี้เลยเนาะเราก็พูดตามสิ่งที่เราฟังมา คือ
และแล้วแผนการของเขาทั้งสองคนก็ได้สำเร็จลง เพราะทั้งสามคนนั้นหมดซึ่งความไว้ใจซึ่งกันและกัน เมื่อไม่มีความไว้ใจแล้วก็ไม่มีความสามัคคี